ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ส่งมอบงานลูกค้านะครับที่ค้างๆไว้นะครับซึ่งผมขอเวลาใส่ด้ามไม้ไผ่ไว้นะครับ ชุดนี้นะครับด้ามไม้ไผ่เพิ่งสั่งตรงมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ผมก็ซื้อมาเฉพาะด้ามนะครับเฉพาะด้ามที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ เฉพาะไม้นะครับไม้เปล่านี่ก็อยู่เล่มประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วนะครับ ก็มีทั้งใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างครับก็ปนๆกันมาครับ เดี๋ยวเรามาดูงานที่จะส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่นี่จะเป็นมีดแคมป์ใบจอบหมุนนะครับ มีดแคมป์ใบจอบหมุนนะครับ ก็ ด้ามไม้ไผ่สวยนะครับ ก็ออกเป็นสไตล์แบบลุยป่าเลยนะครับตัวนี้ครับ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสอง นะครับส่วนความยาวก็จะอยู่ประมาณ สิบนิ้วครึ่งถึงสิบเอ็ดนิ้วครับ นี่ครับสัญลักษณ์ใบจอบหมุนนะครับมีรอยตีทบนะครับรอยแตกตรงนี้นะครับ เฉพาะใบเปล่านะครับเราจำหน่ายอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าใส่ด้ามไม้ไผ่ก็หกร้อยบาทนะครับ เนี่ยครับสไตล์นี้คือสวยเลยครับ มีดแคมป์สไตล์ลูกทุ่งนะครับเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ น้ำหนักอยู่ ที่ห้าขีดนะครับ กำลังพอดีมือเลยนะครับ ขึ้นคมบางนะครับ แต่ว่าชุบคมแกร่งนะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์นะครับใช้งานได้หลากหลายกับทรงนี้นะครับ เฉพาะใบสี่ร้อยนะครับใส่ด้ามหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็สี่เล่มที่เพื่อนๆเห็นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมีดแคมป์เหล็กแหนบรถไฟนะครับชุดนี้จะราคาแพงหน่อยครับเพราะว่าเก็บงานจาก ช่างเอกนะครับดีกรีแชมป์ประเทศไทยนะครับ แชมป์มีดคัตติ้งแล้วก็แชมป์มีดอีเนปนะครับแชมป์มาสเตอร์สนามโคราชนะครับ นี่แหละครับ ทั้งคมนะครับ ทั้งแกร่งนะครับ คมนี่สุดๆแล้วนะครับ ชุดนี้ครับมีดแคมป์นะครับชุดนี้นะครับความหนานะครับอยู่ที่ประมาณนะครับเจ็ดมิลนะครับไม่เกินแปดนะครับ ความกว้างของ ใบมีดนะครับตั้งแต่ คมมาจนถึงสันนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ ความยาวมีดโดยเฉลี่ยเกือบทุกเล่มนะครับสเปคเดียวกันนะครับอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก เล่มนี้อยู่ที่เจ็ดขีดนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่หกขีดถึงเจ็ดขีดนะครับ ตัวนี้ก็เจ็ดขีดนะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ เฉพาะใบเปล่านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ใส่ด้ามไม้ไผ่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานหนักได้สบายเลยครับ ดีกรีแชมป์นะครับประเทศไทยนะครับเป็นคนเก็บงานให้นะครับต้นทุนเลยแพงหน่อยนะครับ แต่ว่าสบายใจหมดห่วงได้ครับ นี่แหละครับงาน handmade ครับ สุดๆแล้วครับ นี่เลยครับ เฉพาะใบเปล่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ใส่ด้าม หกร้อยบาทนะครับ นี่แหละครับก็เป็นงานที่จะส่งลูกค้าภายในวันนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผมสะดวกสบายกันทั้งสองฝ่ายครับท่านไม่รู้จักผมผมไม่รู้จักท่านนะครับเก็บเงินปลายทางสบายใจสำหรับท่านมากที่สุดนะครับ ยังไงสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ